สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคน <laughs> วันนี้วันอาทิตย์จ้ะ สิพาเฮ็ดหยังติ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง นึ่งข้าวเหนียว ทอดไข่ ง่ายๆ จ้ะ หลานสาวมาหานำ นางว่าเฮ็ดอันน้ำยาขนมจีนมาว่าซั่น ไก่ก็มี <laughs> ใช้ที่ขูด แต่เราก็จะสับก่อน ถ้าเกิดว่าเฮาขูดอย่างเดียว บางคนขูดบ่เป็นมันก็เส้นใหญ่ พอเส้นใหญ่แล้วมันบ่น่ากินเนาะ แต่แล้วแต่คนมักอะ บางคนก็มักเส้นใหญ่ๆ มันจะกรอบๆ นะ เราชอบเส้นเล็ก <laughs> สับก่อน ยายก็บ่พากินหยังหลายดอก นอกจากตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ทอดกุนเชียง ทอดไข่ ทอดปลาหมึก เดี๋ยวนี้อยากกินแต่แนวจั่งซี้นะ เราบ่อยากกินเป็นพวกแกงหรือน้ำจั่งซี้ บ่อยาก อยากกินข้าวเหนียว อยากกินแบบทอดหมูยอ ทอดกุนเชียงจั่งซี้แหม ทอดหมูจั่งซี้ บ่อยากกินเป็นน้ำ อยากกินแห้งๆ เราสับให้มันเล็กๆ กัน น่าจะเหิมได้นี่เนาะ ยายว่ามันเป็นสีส้มๆ แม่หมู เอามากินด้วย โอ้ย เนาะ ปรุงแล้วยัง อือหือ อือหือ อยู่ผู้เดียว ปรุงแล้วแล้วมากินนำแน่ มาทักทายเขาเจ้าแน่ หน่วยใหญ่จั่งซี้อะ ฮึบ ใหญ่เนาะ 20 บาท ยายละบ่มักหน่วยน้อยๆ จ่อยๆ สักเท่าใดดอก แบบนี้มันก็กรอบคือกันนะจ๊ะ ตอนนั้นที่ถ้าพ่อลาวปลูก ลาวก็ปลูกหน่วยใหญ่ๆ จั่งซี้ แต่ว่าเวลาตำแซ่บๆ มันก็กรอบ ถ้ามักเส้นน้อยเราก็สับก่อน แล้วเราก็ขูด ฝานก็ได้ ฝานมันก็จะใหญ่ไป เละ <laughs> หน่วยมันใหญ่ พอแล้ว หลายแล้ว หลายแล้วหลายแล้วบักหุ่งเฮิมอีหลีเด้ เนี่ย เห็นปะเขาจะสี เนี่ย ออกสีส้มๆ ก็คือมันจะสุกแล้วเนาะ บักหุ่งแบบนี้แหละ คนอันอีสานเพิ่นมัก เพิ่นว่าตำแซ่บแบบนี้เนาะ เอาละจ้ะ เดี๋ยวตำสู่กิน
หนูทำเสร็จแล้วเสาวรส
จ้าเอ๋ บาย <laughs> หน้าขาวเวินๆ เฮ็ดหยัง
กินเสาวรส
เสาวรส โอ้ ตายแล้วคือสี
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกนี่เป็นจั่งใด มันอยู่โดนเลยดิ
แซ่บอยู่เด้
บ่ กลืนน้ำลาย <laughs> เสาวรส เอาหน่วยเพิ่นเบิ่งนะ บางคนเพิ่น เออ หน่วยแบบนี้ บ้านนอกเขาเอิ้นหยัง กระทกลก กระทกลก ใช่
แม่น
เออ
แม่นอยู่บ่เฮ้อ แม่นกระทกลกอยู่บ่
แม่น บ้านนอกก็เอิ้นสิ
บ่
เออ ภาษาชาวบ้าน แต่จริงๆ อะ ภาษาสากลคือเสาวรสนั่นแหละ ภาษาสากล ภาษา
อย่าบอกนะ พริก
นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียว
นะแม่ พริกซื้อตั้งแต่มื้อพู้น
Yes sir เปิดให้เขาเจ้าดูหน่อย
โอ๊ย
ปึ๊บ ว้าว สวย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวร้านเอามาให้ ใช้กินให้เบิ่งดู
แซ่บ บ่เหี่ยซะเนาะ
คือบ่เอาถ้วยมานำ ย่านมันเหี่ย
หวาน เปรี้ยวนิดๆ เข้ากับน้ำปลาแดก แซ่บ
ลองเบิ่ง
แม่น ใส่บักพริกนิดนึง ย่านเผ็ดหลาย
กินข้าวนำกันจ้า ผู้น่ะ ผู้หิว ถ้าตั้งกล้องบ่ได้ดอกผู้นี่ กินอย่างเดียว
มากินข้าวจ้า
บ่ต้องถ้าตั้งกล้อง ยายแล้วสิบ่ได้ตั้งกล้อง อ่ะ นี่ ข้าวปุ้น ตำบักหุ่งจ้า ข้าวเหนียวละลูก
นี่นะแม่เบิ่ง ให้เพิ่นเบิ่งน้ำยาขนมจีน ข้นมาก
อันนี้หมูทำ
ดูความเข้มข้น ใส่ลูกชิ้นด้วย
เออ เนี่ยเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวจ้ำ ข้าวเหนียวที่ย่านึ่งว่าหั่น เอาใส่กล่อง มันต้องค่อยนิ่มจ้า
กินแล้วก็ตบท้ายด้วยเสาวรส
ส้มตำ เป็นตาแซ่บ หมูตำ โอเคเนาะจ้านะ มากินนำกัน มาบัดนี้ กินข้าวนำกันจ้า
จ้า
เอานี่ได้ขนมจีน
เอาไหม
กินข้าวเหนียวก่อน
กินหยัง
กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ลองลมอก ข้าวเหนียวนิ่ม
นิ่มดีคนนึ่งเก่งอ่ะ <laughs> เสียงหัวเราะ
ๆ อร่อย ข้าวเหนียวนิ่มมาก
นี่ ต้องสิลูกเล่าเนาะ หิวข้าวหิวข้าวแล้วก็สิวิน
อันนี้ลูกอีสาน หนูเด็ลูกไทยเด็ ไทยพ่อกระเทิน
อืม อืม กับ
ไทยกำแพงพ่อกระเทิน ลูกผสม
อืม ไทยแล้วเมียบ่เว้าไทยนำจักเทื่อ
แม่น
เว้าแต่ลาว ก็เลยฟังภาษาอีสานออกว่าติ
พี่จ๋ามันก็เลย
คนภาคกลางอ่ะไปอยู่อีสานน่ะเขาเจ้าฟังออกบ่เด้เห็นบ่ครูลำจวนน่ะ เนาะ
แม่นพ่อก็ฟังว่าเบิด
อืม
แต่เราอ่ะเราก็เห็นบ่เราเว้าลางเทื่อก็ตก
อยู่นานๆไปมันจะฟังออก
ลางเทื่อเราก็ตกลาวตกไทยอยู่น่ะพ่อเราเว้า
อืม
บัดนี้ เลี้ยงหลานบัดนี้หลานติดเด้บัดนี้
อืม
กีตาร์ก็เลยเว้าคล้ายๆคนโคราช
อืม
เว้าคือไทยเดิ่งอะ
อืม
ลาวแหน่ไทยแหน่ผสมกัน
อืม เดี๋ยวจะช่วยยายหน่อย อืม
ถ้าถามมันว่ากีตาร์แซ่บบ่อร่อย
อืม
อร่อยอยู่ มันบ่ว่าแซ่บคือเฮาเด้ อร่อยอร่อย
อาจจะบ่เห็นแนวกินเท่าใดจ้ะ เอากิน
แต่ว่าเห็นตำบักหุ่งอยู่เด้
กินให้เบิ่งพอเป็นพิธีอาจารย์เนาะ
เห็นตำบักหุ่งอยู่เด่นกว่าหมู่
วันอาทิตย์เป็นวันรวมญาติแต่มื้อนี้ ญาติบ่มา
บ่เห็นโทรมาเลย
มาแต่ หมดผู้เดียว
จักหน่อยเดี๋ยวพุ่นน่ะเวลาหนูสิกลับอะโทร
อืมเออคือบ่โทรหาเราว่ะ
ยังว่า
ลองโทรติล่ะ อืม
มาบ่
มาไวๆตอนนี้ทันอยู่ ข้าวเหนียวนิ่มมาก เวลายายนึ่งตอนที่ ยายกลับด้านมัน กลับสองด้านแล้วใช่ไหมยายก็สะบัดน้ำใส่สะบัดน้ำใส่แล้วก็คนๆทรายนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งต่ออีกจักหน่อย มันจะนิ่ม
ฮัลโหล นาโน้ตมากินข้าวห้องน้าแมวไหม อ๋อ อ๋อจ้ะจ้ะน้าแมวบอกให้โทรเรียกเพราะว่ากำลังนั่งกินบอกให้รีบมา <laughs> อ่าจ้ะจ้ะจ้ะ
อยู่บ้าง
จ้ะล้างรถอยู่นะ
อืม บ่ทันแล้ว
โอเคจ้าไม่ทันแล้วพวกหนูก็กำลังนั่งกิน
ยายสิเหยียบซอยแล้ว
จ้าจ้า
บ่ทันแล้วตาโอมามื้อใหม่
โอ้ยน้าอุทัยกินตั้งแต่8 โมง
มาก็สิฟ้าวกินข้าว
นั่นล่ะ
บ่คือเฮาเด้
บ่คือเฮาเด้เฮากิน
เฮาท่าได้
เราก็กินกาแฟเด้นะแมวแต่เราว่าเราถ่าเฮาบ่ได้แหม เราเคยกินข้าวเช้าแม่นบ่
อืม
บัดนี้ เฮาเคยกินจักโมงล่ะบัดนี้ ก็จั่งไปเฮ็ดงานคือกัน
เฮาอย่าถาม มื้อหนึ่งกินแต่ ตายายก็ กินแค่9 โมง10 โมงเช้าเทื่อเดียวจบ
นั่นน่ะก็นอน
สิกินอีกทีหนึ่งก็เที่ยงคืน
อืม
น่ะยายบ่ได้ตื่นมากินเด้อ
อืม
บ่ได้ตื่นมากินข้าวเว็นคือหมู่เด้อ ตำบักหุ่งแซ่บอยู่จ้ะหมู
แซ่บอยู่
เผ็ดอยู่นะ บักพริกมัน
พริกมันเม็ดใหญ่ เอาแล้วนะ
บักพริกแบบเนี้ยมันเผ็ด กินมันฉุน
ไอ้พ่นบ่กินตีนไก่กันนะ ไอ้พ่นบ่กินตีนไก่กัน
โอ้ยแซ่บหิวข้าวมามา
กินตีนไก่กันนะตีนบักอ้วนนะ
มากินนำกันจ้า ยายก็หิวข้าว
หนูซื้ออยู่โลตัสได้เมื่อวาน
จักโมงเลย
บ่แม่น4แล้วบ่
10 โมง
10 โมงแล้ว
เอิ้นน้าออดกินข้าวแหน่น้าออดเบิ่งอยู่
แม่นบ่ อาออดมากินข้าวเด้อ
บ่สำบาย
หนูทำน้ำยาตีนไก่
กินข้าวแล้วก็กินยาพี่จ๋า
บ่สบายติ
บ่สบาย เอาลูกชิ้นฉันดูสิ
ลูกชิ้นเนื้อเลยนะ
อืม อืม เอาจ้ากินพ่อให้เบิ่งพ่อเป็นพิธีเนาะ คิดฮอดกันมาทักทายกันเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยว เดือนหน้าคุณยายกลับบ้านกลับบ้านนอกเดี๋ยวสิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวค่อยพ้อกันเนาะยายก็เฮ็ดงานบ่ค่อยมีเวลาเท่าใด เดี๋ยวค่อยพ้อกันจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> โชคดีอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อ